ครับเอาอะไรหนึ่งหรือสองโอ้สองเหรอ
เฮ้ย
เอาหนึ่งหรือสอง
เอาหนึ่งครับ
โอ้หนึ่งโอ้โหหนึ่งหรือสองเอา
เออเอาหนึ่งค่ะ
หนึ่งอ้า
ไปเล่นตังค์เหรอหัวใจหายแวบอ๋อไอ้ท้อง
อ๋อ
โอเค
หนึ่งหรือสองอ๋อเหรอ
ใครดีนะ
ไปไหนหนึ่งหรือสอง
สอง
เอาเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอุ้ยเฮ้ย อะไรวะโห
โอ้
ปะเลยครับไม่ต้องทายหรอก
เอ้า
สองสอง สอง สอง นี่แหละบอกแล้วว่าปะเลยไม่ต้องทายหรอกเฮ้ยสนคร หนึ่งหรือสองหนึ่งหรือสองหนึ่งหนึ่งเฮ้ยโหเฮ้ย
โอเค โอ้โห
สองสองเหรอ
เฮ้ยเอาเอา
ไปไหนแล้ว
โดนได้ไงวะ ที่จริงมันไม่ควรมีใครเลอะอะ